หัวจะปวด เกรทวรินทรเจอคนโอนเงินผิดสุดพีคโดนขู่แจ้งความอีกด้วย เกรทวรินทรเจอเรื่องพีคคนโอนเงินผิดเข้าบัญชีตัวเองช็อกเจอขู่แจ้งความบอกอย่างฮาๆสมมุติแบตมือถือหมดจะเป็นอย่างไร ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของพระเอกเกรทวรินทรที่หลายคนอ่านแล้วถึงกับลั่นดังๆเลยทีเดียว หลังเจ้าตัวได้ทวิตข้อความผ่าน แอทเกรท underscore rider สิบ โดยบอกเล่าว่ามีคนโอนเงินเข้าบัญชีผิดมาเป็นบัญชีของตนเองเป็นเงินจำนวนห้าร้อยบาทเรียกว่างงแล้วหนึ่งเจอดับเบิลงงเข้าไปอีกเมื่อเจอข้อความขู่แจ้งตำรวจหาไม่โอนเงินกลับมีเรื่องมาเล่ามีคนโอนเงินมาผิดแล้วเราก็ถูกขู่แจ้งความแต่ไม่มีอะไรนะฮะเขาโอนมาผิดจริงๆแล้วเราก็โอนคืนเขาไปแล้วแล้วครับพร้อมกับติดแฮชแท็กว่าแฮชแท็กเพียงแต่ฉันตื่นเต้นถ้าฉันลืมล่ะถ้าฉันแบตหมดล่ะหลายคนที่อ่านแล้วถึงกับงงไปด้วยเลยและยังได้แสดงความคิดเห็นกันไว้มากมายอีกด้วยเป็นการเตือนและให้ข้อมูลดีๆอาทิอาจจะเป็นมิจฉาชีพที่หลอกให้คนอื่นโอนเงินมาบัญชีพี่เกรทก็ได้นะคะแล้วมาขู่ทวงเอาทีหลังหลอกให้คนอื่นเข้าใจว่าพี่เกรทเป็นคนหลอกแล้วได้เงินจากเหยื่ออีกทีหนึ่งค่ะเคสแบบนี้ระวังระบาดหนักเลยนะคะครั้งหน้าต้องให้ธนาคารดึงเงินคืนเองค่ะเราไม่ต้องโอนคืนนะคะประสบการณ์เคยโอนผิดเหมือนกันค่ะไปช้อปปิ้งแล้วโอนเงินเข้าบัญชีแต่เลขบัญชีเหมือนเบอร์โทรเลยน้องก็เลยโอนเบอร์พร้อมเพย์โอนผิดตกใจมือไม้สั่นฮ่าฮ่าฮ่าแต่น้องก็โทรไปแจ้งเบอร์นั้นดีๆนะคะเพราะเราผิดเองค่ะไม่คืนก็ทำใจค่อยโทรไปอายัดแทนค่ะสงสัยเขากลัวไม่โอนคืนค่ะเลยขู่ไว้ก่อนคราวหน้าคราวหลังอย่าหาโอนคืนเองนะคะพี่เกรทให้เขาแจ้งธนาคารอายัดและดำเนินการเองเผื่อเจอมิจฉาชีพมันหลอกโดนเข้ากระบวนการฟอกเงินเลยนะคะจริงๆเรื่องนี้ต้องเป็นหน้าที่ของคนโอนกับธนาคารนะคะพี่เกรทถ้าพี่เกรทไม่รู้จักคนที่โอนมาผิดเขาไม่ดูชื่อก่อนเองแล้วมาข่มขู่ได้ยังไงคนอะไรเนี่ยปอลอแต่เคสแบบนี้ไม่ให้โอนเงินคืนเองนะเผื่อเป็นมิจฉาชีพต้องติดต่อธนาคารให้จัดการให้เรียกว่าเป็นเรื่องที่พีคแล้วพีคอีกจริงๆขอขอบคุณข้อมูลเกรด underscore rider สิบภาพเกรด underscore rider สิบภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ